สวัสดีครับผมบอมบ้านที่อยู่ขอนแก่นครับ ตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่บ้านเดี่ยวที่ต้องบอกว่าโอ้โหสุดอลังการงานสร้างจริงๆครับ ตามผมมาดูบ้านเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมอยากจะรีวิวคือโดดเด่นมากคือโรงรถครับแบบเทหล่อคานแบบโอ้โหคือพูดง่ายๆว่าคุณอยู่ terrace ข้างบนได้เลยนะครับอันนี้คือจุดเด่นเลยที่บอกว่าโครงสร้าง บึกมากๆครับ แล้วก็ที่สำคัญครับปูกระเบื้องโรงรถแบบเต็มพื้นที่แบบนี้จอดรถ2คันเหลือๆเลยนะครับ พร้อมกับระแนงลายไม้ตรงนี้ดูแบบเป็นลูกเล่นที่สวยสะดุดตานะครับเอาละครับ ตามผมมาดูในบ้านกันดีกว่านะครับโอเคตามเลย พอเข้ามาโอ้โหเราจะเห็นว่าห้อง living room เนี่ยถือว่ากว้างใช้ได้เลยนะครับ ลงโซฟาแล้วก็ชุดวางทีวี หรือคุณจะ built-in ผมว่า ใช้ได้เลยนะ ถือว่าโอเคสุดๆนะครับ พร้อมกับประตูนะครับที่เป็นลูกฟักอย่างเงี้ยนะครับ นี่ประตูเขาเรียกว่าเป็นลูกฟักนะ ให้มันดูแข็งแรงแล้วก็เวลาลมเข้ามาเนี่ยคือไม่กระพือนะครับ โอเค มาพอเดินตามผมมาปุ๊บเนี่ย ห้องแรกที่ผมอยากจะแนะนำคือห้อง Master Bedroom มา ดูครับ โอ้ห้องนี้เห็นไหมครับ บานหน้าต่างบานกระทุ้งของเขามีลูกฟักหมดเลย เปรียบเสมือนอะไรรู้ไหมครับ เหมือนคุณได้เหล็กดัดในตัวนั่นเองนะครับ แข็งแรงเห็นไหมครับ นะครับ แล้วก็มันไม่กระพือนี่คือข้อดีของมันเลยนะครับ ถือว่ากว้างนะ ลงเตียง 5-6 ฟุตสบาย มาและที่สำคัญคือมีห้องน้ำ ในตัว ว้าว นะครับ กระจกบานใหญ่มากๆครับโอ้โหเกือบจะเต็มผนังห้องน้ำเลย อันนี้เป็นจุดเด่นเลยนะ แล้วกระเบื้องเขาใช้ลายไม้ตัดกับลายหินอ่อน ถือว่าเก๋ไม่เบาเลยนะครับ ดีไซน์ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ต่อมาครับ มาดูห้องนอนที่2กัน โอ้โห ห้องนอนที่2ถือว่ากว้างอยู่เหมือนกันนะฮะ เขาออกแบบ layout บ้านได้เยี่ยมมากนะหลังนี้นะ ผมยกนิ้วให้ แล้ววัสดุเขาโครงสร้างบ้านเขา ผมบอกได้เลยว่าปึ๊กจริงๆ สุดมาก และ ห้องน้ำกลางครับดูหน่อยสิ เป็นไงครับ ดูบานกระจกซะก่อนถูกใจผมเลยนะครับ การใช้บานกระจกบานใหญ่ในห้องน้ำแบบนี้นะครับ มันช่วยอะไรรู้ไหมครับ มันจะทำให้ห้องดูกว้าง แล้วก็สวยมีมิติมากขึ้นนั่นเองครับ สวยๆลงตัว และ ห้องนอนสุดท้ายคือห้องนอนที่3ครับ ห้องนี้คุณจะได้ห้องที่กว้างมากๆเลย นะครับ โอ้กว้างจริงๆนะครับ ห้องนี้กว้างมาก และก็มีกระจกรับสวนฝั่งนี้โอ้แล้วก็ลมเห็นไหมครับ ดูลม เห็นไหมครับลมดูเสื้อผมนะกระปิวเลยเห็นไหม โอ้โห เยี่ยมเลยนะครับ นี่ส่วนข้างบ้านเลยกว้างไหม กว้างเลยอ่ะ เอาละครับ มาดูห้องที่สำคัญนะครับ คือกองทัพต้องเดินด้วยท้อง ห้องครัวนั่นเองครับ โอ้เห็นไหม ยาวเลย และ กระจกเปิดออกเนี่ยระบายกลิ่นนะครับ ระบายความร้อนได้ดีมากเลย พร้อมด้วยนะครับ เป็น บิ้วติดผนังให้เลยนะครับ คือนะครับดูบานหน้าท็อปเนี่ยเป็นลายหินอ่อน ซิงค์2หลุมนะครับของฮาฟาเล่ด้วยฮะโอ้โหเห็นไหมผมบอกว่าไม่ว่าจะเป็นวัสดุหรือกระเบื้องเกเนโต้หรือทุกอย่างเขาใช้ของดีหมดเลยนะครับ แล้วก็บานซิงค์นะเอาไว้เก็บของข้างล่าง แล้วก็เก็บ ถังแก๊สนี่คือบานถังแก๊สนะครับนะบานถังแก๊สแล้วก็จะมีนะครับมีรูต่อขึ้นมาเพื่อสำหรับติดฮุดนะครับดูดควันได้เห็นไหมครับ คือพร้อมเสร็จสรรพโอ้โหหลังเนี้ย เยี่ยมนะครับ หลังบ้าน ปูกระเบื้องเลยนะครับปูกระเบื้องให้ยาวๆแบบนี้เลย โอเค one two three four five อ่ะ พอดี สนามมันกว้างเกินออกกำลังกายไปเลย เป็นยังไงครับ กับบ้านเดี่ยวสไตล์ contemporary แบบ3ห้องนอน 2 ห้องน้ำ2ที่จอดรถ พื้นที่กว้างๆ หน้ากว้างๆ แบบนี้นะครับ ราคาเพียง 2 ล้านกลางๆเท่านั้นเองครับ รับของแข็งจุกๆไปเลยครับ หากคุณติดต่อเรามาภายในเดือนนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นแบบจุกๆให้คุณ ฟรีโอน ฟรีจดจำนองผ้าม่านเครื่องปรับอากาศ และเครื่องทำน้ำอุ่น โอ้โห จุกเลยครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ สินเชื่อเป็นเรื่องง่าย คุณไม่ต้องกังวลหรือไม่ต้องกลัวว่าจะกู้ไม่ผ่าน เรามีทีมงานมืออาชีพ คอยดูแลคุณทุกขั้นตอนจนถึงวันโอนเลยครับ อยากได้บ้านดี อยากได้บ้านคุณภาพ อยากได้บ้านสวย อย่าลืมนึกถึงเรานะครับ บ้านน่าอยู่ขอนแก่น เราพร้อมดูแลคุณครับ